ผมชื่อแพนเธอครับ วันนี้เราจะไปตรงนี้นะครับตอนนี้เราจะมานี่
ไป ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขากันนะครับ
เขานะ
เขา
สูงมากเลยไหม
สูงมากเลยครับ
เอาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยดิ
บรรยากาศเหรอ
บรรยากาศด้านนอกอ่ะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศด้านนอก
ทุกคนครับดูบรรยากาศตรงนี้นะคะ
โอ้โหเพนโทนเป็นไงบ้าง
แพนเธอจะพาไปดูตรงนี้ด้วย ป้า ป๊าป๊ารีบมาเร็ว
โอ้โห
เร็ว นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ นี่ เสียงก็จะอ่อยๆกันหน่อยนะครับ
มาเดินมาอย่างนี้ดิ เดินไปดูสวน มหาการชี้เพื่อนๆดูหน่อยว่ามหาการอยู่ตรงไหนที่หนูมาวิ่งอ่ะ
ตรงนั้นนะครับจะเป็นโดส่วนของป้อมมหาการนะครับ
อ๋อที่หนูมาวิ่งเล่นน่ะนะ
ใช่ครับ
นี่อ่ะอันนี้อ่ะนี่อ่ะดูเงี้ยเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อแล้วนี่ข้างนอกนู้นน่ะถนนเหรอที่เมื่อกี้ติดไฟแดงอยู่
ข้างนอกตรงนั้นก็จะเป็นตรงที่ยังติดไฟแดงอยู่นะครับ
อ๋อ แพนโทนอ่ะนี่
ตรงนี้
นะแถวบ้านนี่ใช่ไหมที่แพนโทนมาเมื่อกี้นะ โอ้โห
นะป๊าป๊าแนะนำตัวหน่อย
โอ้โหอ่ะ แล้วไหนชี้ตรงบ้านแพนโทนอยู่ตรงไหนชี้หน่อยตรงนี้ป่ะ บ้านแพนโทนอ่ะ
ตรงนี้แถวๆนี้นะครับ
เอามือชี้ในกล้องหน่อยดิ
นี่แถวๆนี้
อ๋อแถวนี้นะ
แถวนี้ใช่ไหม
ไม่รู้นู่น
แถวๆนู้นนะครับ
โอเค
อ่ะไปเดี๋ยวผมจะพา
พอยัง พาไปอีกเหรอ
ขึ้นไปตรงนี้ด้วย
อ๋อขึ้นไปข้างบนได้อีกนะ
กูแมงอะไรเนี่ย
<laughs> ขึ้นไปข้างบนได้อีก
อะไรติ๊กติ๊กติ๊กตรงนี้ ปุ๊บอ๋อนั่นเป็นไปอีกฝั่งนี้สิ
เอาละ เอานี่ ดูสิชี้หน่อยบอกหน่อยว่าอะไรเป็นอะไรบ้างชี้แนะนำให้เพื่อนๆดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เห็นตรงนั้นไหมครับเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่หรอกครับ
อ่าฮะ
ผมบอกครับป๊าป๊า
ครับ
ท่านผู้ชมบอกว่านกยักษ์ ไม่ใช่นกยักษ์ครับนั่นพญาครุฑ
<laughs> พญาครุฑอ๋อนุ่นพญาครุฑนุ่น
นี่
อ๋อนี่นะเราก็อยู่ยอดนะคนยอดเลยป่ะ อันนี้ภูเขาลูกเล็กลูกใหญ่นะ
อันนี้ลูกใหญ่เลยครับ
อันนี้ลูกเล็กอ่ะลูกใหญ่อยู่นู่นลูกใหญ่อยู่นู่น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 นี่ถอยมาดิถอยมาดิ นู่นนู่นลูกใหญ่อยู่นู่น นี่ลูกใหญ่นี่เห็นบ้างนู่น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  ลูกใหญ่อยู่นู่น
ก็หนีไปแล้ว ไป
มาจับไว้ก่อนจับมือไว้ก่อน
ทาง
มันสูงมันสูง
เดี๋ยวกลับท่านผู้ชมไม่ทันแล้วนะ
ขอยัง
พอละ
ขอแล้วนะปิดนะอ่ะสวัสดีผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ